สำหรับไฟล์นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการใช้งานตัว High Speed Counter นะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะฮะ ทีนี้นะฮะจากตัวไฟล์ข้างต้นนะฮะที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ เราก็ได้รู้ว่านะครับในส่วนของตัวนะครับHigh Speed Counter Storage นะครับ A71 271 กับ 270 นะครับ เป็นด้าน left กับ right นะครับ ก็คือเป็น 4 digit ด้านต่ำกับด้านสูงนะครับ ที่เป็น Data เป็น PV อยู่นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Reset นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น 470 ทางด้านขวา 471 ทางด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็มีตัว Reset นะครับ แล้วก็มีตัว High Speed ตัวผมเอา 2 ตัวก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเขียนโปรแกรมให้ดูก่อนนะฮะ ทีนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ เวลาเราอ่าน High Speed Counter เนี่ย เราจะใช้คำสั่ง move ธรรมดาก็ได้นะฮะ แต่ว่าค่ามันอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะฮะ ที่ใช้ในการเหมือนกับคำสั่ง move นะฮะ เพิ่มความซับซ้อนนิดหน่อยนะฮะทีนี้ผมให้ตัวนี้นะครับเป็นนะครับ CF 113นะครับ P on นะฮะ แล้วผมจะ reading ค่าขึ้นมาก่อนนะฮะ ผมใช้ I นะครับ แล้วผมก็ใช้ PRV นะครับ ฟังก์ชัน enter เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ detail นะฮะ แล้วก็ instruction help นะฮะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราจะทำการอ่านค่าของตัว High Speed Counter ขึ้นมานะครับ โดยปกติ PRV สามารถที่จะอ่านได้หลาย ๆ ส่วนนะครับ Operand ของมันก็จะมีในส่วนของตัว P นะครับ ก็คือ port specifier นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ C นะฮะ control data นะฮะ แล้วก็ส่วนของ D ก็คือ first destination word นะครับ ด้วยตัว A นั้นมันจะมีอยู่ลักษณะของ A 270 กับ 271 ใช่ไหมฮะ มันจะใช้ 2 word ดังนั้นตัว first destination word ก็จะเก็บเป็น 270 นะฮะ แล้วหลังจากตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ตัว destination ไปอีกตัวหนึ่งก็จะเก็บ 271 นะครับ โดยการใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราลองไปดูนะครับว่า port นะครับ P เราต้องกำหนดอะไรนะครับ เริ่มต้น P นะครับเป็น port specify นะครับ ในที่นี้เราใช้ high speed counter 0 นะครับ ผมใช้ high speed counter 0 ผมต้องใช้ตรงนี้เป็น 10 นะครับ ตรงนี้เป็น 10 นะครับ hex 10 ก็คือตัวนี้ต้องใส่เป็น BCD นะครับ เสร็จแล้วตัว control data นะฮะ ตัว C นะฮะ ไปดูตัว C กันนะฮะ ตัว C นะครับ ผมจะ read นะครับ PV นะครับ ก็คือ present value นั่นเองนะฮะ ก็เซตเป็นค่า 0 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ destination นะครับ ผมปิดไปนะฮะ ดังนั้นนะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่นะครับ ผมก็ Space Bar ตัวนี้ตัวแรกนะครับ เราเซตเป็นนะครับ 10 เพื่อที่จะให้เป็น Channel ที่ 0 นะครับ เสร็จแล้ว Control นะครับ ผมใส่เป็น 0 เพื่อที่จะให้อ่านค่าจากตัว High Speed Counter เข้ามานะครับ และ Destination นะครับ ผมใส่ให้เริ่มต้นที่ D0 นะครับ ก็ Enter เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับผมจะให้ Counter Reset อีกตัวหนึ่งนะครับ C นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยนะฮะ W นะครับ 100.00 นะครับ แล้วก็ตัว O นะครับ A อะไรนะครับ 25 อะไรนะฮะจำไม่ได้นะครับ กลับไปดูนะฮะ 531.00 นะครับ 531.00 โอเคนะครับ นี่คือเราจะให้รีเซ็ตโดยซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ผมจะโชว์ค่าขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับผมจะ connect นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมต่อโปรแกรมไว้แล้วนะฮะ connect แล้วก็ผมก็ดาวน์โหลดเข้าไปนะครับนะครับ มาอยู่ในอันนี้ run mode แล้วนะฮะ ผมมาอยู่ที่มอนิเตอร์นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ผมกดตัว W นะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าที่ D0 มันจะมีค่าค้างอยู่นะฮะ ทีนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่า ณ ตอนนี้เนี่ย reset ก็ไม่ได้นะฮะ เพราะอยู่ D0 นะผมดับเบิลคลิกใส่ค่าเป็น0ไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ทีนี้ตัวนี้มัน always on นะฮะ ผมให้เคาน์เตอร์หมุนตอนนี้นะฮะ ผมให้ Encoder หมุนแล้วนะฮะตอนนี้ ปรากฏว่านะครับ Encoder นั้นไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะอ่านค่าได้ขึ้นมานั่นเองนะฮะ ตัวนี้จริงๆแล้วค่ามันจะต้องมาใส่ที่ D0 ใช่ไหมฮะ แต่ผมหมุนไปแล้วมันไม่สามารถทำงานได้นะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซตค่าในส่วนของพารามิเตอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ลักษณะของการเซตค่านะครับ ผมให้มาต้องเปลี่ยนมาที่โหมดโปรแกรมโหมดก่อนนะ แล้วก็กด yes นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมดับเบิลคลิกที่ setting นะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่แท็บของ built-in input นะครับ built-in input นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ high speed counter 0 นะครับ ผมใช้ที่ counter 0 นะฮะปุ๊บนะครับ เป็นการเลือกใช้งานนะครับ เปิดใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีเห็นไหมฮะ countering mode นะฮะ มีในส่วนของ linear ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะฮะ ก็คือนับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี circular นะฮะ ก็คือนับขึ้นจนถึงค่า max นะครับ ถ้าเราเลือกแบบ circular mode นะฮะ ก็จะมีการ setting ค่า circular ด้วยนะฮะ ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน วนไปถึงไหนแล้วเริ่มนับใหม่นะครับ ที่เป็นฟันปลานั่นเองนะฮะ ในที่นี้ผมให้ set up เป็น linear mode นะครับ เสร็จแล้วนะครับ reset นะฮะดูนะฮะก็จะมี phase Z บวกกับ software reset เห็นไหมฮะที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะฮะแล้วก็ software reset อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ phase Z software reset แล้วก็มีการ compare ด้วยนะครับ แล้วก็ software reset ที่มีการ compare ด้วยนะฮะในที่นี้นะครับผมจะใช้ที่ software reset อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ input signal นะครับ input setting ตัวนี้นะฮะก็จะมีที่เราบอกไว้แบบ 4 โหมดนะครับ differential mode นะครับ แล้วก็ pulse direction นะครับ up down แล้วก็ increase incremental นะฮะตัว pulse input นั่นเองนะฮะ ในที่นี้เราเลือกเป็น differential mode นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อยู่ในโหมด program mode นะครับ ไปที่ option นะครับ transfer to PLC นะครับ transfer to นะฮะ ไม่ใช่ from นะฮะ to PLC นะฮะ ดาวน์โหลดลงไปแล้วนะฮะ ทีนี้นะฮะ ผมปิดตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมลองดูนะฮะ ผมลองหมุนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามันก็ยังไม่หมุน มันยังไม่มีค่าขึ้นมานะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการ setting นะครับพารามิเตอร์เข้าไปใหม่ใน PLC นั้นนะฮะ เราจะต้องทำการปิดไฟแล้วก็เปิดใหม่ 1 ครั้งด้วยนะครับ มันถึงจะทำการเปลี่ยนพารามิเตอร์ของเรานะฮะ อันนี้ผมปิดไฟให้มันนะฮะ แล้วผมก็เปิดขึ้นมาใหม่ ตอนเปิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีการ initial โครงสร้างของตัว PLC ใหม่นะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมหมุนนะครับขึ้นไปทางด้านบวกนะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็จะถูกอ่านมาแล้วนะฮะ จะเห็นว่าเวลาเราเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของการ setting เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เนี่ย เอ๊ะทำไม input มันอยู่ตรงไหนทำไมค่ามันขึ้นมาได้นะครับ เอ้ย มันขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราลองไล่ดูในโปรแกรมนะครับ ไม่มีทางเจอนะครับ x 0อยู่ไหน x 1อยู่ไหน ดูนะครับ ตัวนี้ผมเซตเป็น differential นะครับ ผมหมุนไปทางด้านขวาตามเข็มนาฬิกา มันจะขึ้นเป็นบวกนะครับ เห็นค่าไหมฮะ ผมหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ มันจะลงค่ามาเป็นลบนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ลบมา เหมือนกับที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะฮะ โอเคไหมฮะ ตรงนี้เราสามารถที่จะขึ้นมาได้แล้วนะฮะ ทีนี้ลองดูนะครับ reset นะครับ เมื่อกี้ผม set software reset อย่างเดียวนะฮะ กดนะฮะ อ่ะ ไป monitor mode นะฮะ นะฮะ โทษนะฮะ อ่ะ เปลี่ยน monitor ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วผมกด reset นะฮะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตัวค่าของ PV ก็จะกลายเป็น0นะฮะ นี่คือลักษณะของตัวเคาน์เตอร์ที่เราขึ้น เราเอาขึ้นมาจากตัว Encoder เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ในไฟล์นี้นะครับก็สามารถที่จะดึงค่าใช้งานขึ้นมาจาก Encoder ได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเล่นในโหมดอื่นนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ให้จบก่อนแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ เพราะว่า ลักษณะของ config เนี่ยเราต้องศึกษา manual ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ต้องลองพยายามเล่นดูมันถึงจะ รองรับตัวนี้ได้นะฮะทีนี้พอเราเอาค่า High Speed ตัวนี้เข้ามาได้แล้วนะฮะตอนนี้ถ้าผมเอาแบบง่ายๆนะครับ ผมบอกว่า ผมจะเอามา compare นะครับ ถ้าสมมุติว่า ดูนะฮะ สมมุติ phase Z ตัวนี้นะฮะผม double click เปลี่ยนเป็น ผมต่อ phase Z ไว้ที่ไหนนะฮะ ที่04 นะครับ กด E เข้าไปนะครับ ผมลองหมุนดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ดูนะฮะหมุนด้านบวกไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นตัวไหน เห็นตัวนี้ไหมฮะ เห็นไหมครับ